PlayStation 2 เครื่องเล่นเกมคอนโซลที่กำลังรอผู้ท้าชิง วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ 4 มีนาคมนะครับ เพื่อนๆจำกันได้หรือเปล่านะครับ กับวันนี้นั่นก็คือวันนี้เป็นวันเกิดเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่เพื่อนๆก็คงยังคงมีความประทับใจอย่างไม่รู้ลืมนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆคนที่วัย 20 ปลายๆ 30 กลางๆ 40 ต้นๆนะครับ โอ้โห นะครับ ก็คงจะเคยได้สัมผัสเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 2 นั่นเองนะครับ กับวันนี้นะครับเนี่ยจอย controller นะครับ ผมมาจับในตอนนี้ยังรู้สึกถึงความหลังต่างๆ ได้อย่างโอ้โห ดีเยี่ยมเลยนะ กับในยุคสมัยนั้นนะครับ ในยุคสมัยนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกของผมแล้วกันนะครับ ประมาณในช่วงสั้นๆนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าถ้าจะเอาล่ายาวทั้งหมดเนี่ยคงจะ 5-6 ชั่วโมงก็ยังไม่จบนะผมว่านะ ก็คงอาจจะมาเดี๋ยวไลฟ์สดกันแบบ non-stop กันอีกก็ได้นะครับ กับตัว PlayStation 2 ก็วันนี้นะครับ 4 มีนาคมนะครับ เป็นวันที่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 2 วางจำหน่ายเป็นวันแรกนะครับ ถ้านับมาเนี่ยตอนนี้ก็มีอายุอยู่ประมาณไม่ใช่ประมาณดิ 24 ปีแล้วนะเพื่อนๆ เรียกว่าก็มีอายุที่เรียกว่าอาจจะมีอายุมากกว่าน้องๆนะครับที่ดูในช่อง aconztv ด้วยก็ได้นะครับสำหรับบางคนนะครับ เพราะว่าก็มีเกมเมอร์ที่มีอายุในช่วง 24 จนถึงสักประมาณ 17 นะครับ ก็มีกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มส่วนหนึ่งแหละนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะที่รับชมในช่อง aconztv ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้ามาดูคลิปนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าลุงลุงป้าป้านะนะอาอาต่างๆเนี่ยเขามีความหลังอะไรกับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้กันบ้างนะครับ ผมเองก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้นะครับ ผมได้สัมผัสเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็เรียกว่ากระแสมันยังอยู่แหละนะครับ สั่งจากกทมเลยนะกรุงเทพเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนต่างจังหวัด เราไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ในระยะเวลาทันทีนะครับ ก็ต้องสั่งจากกรุงเทพที่สะพานเหล็กเลยนะครับ กับตัวข้อมูลต่างๆในหนังสือเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมกาหรือว่า จะเป็นเกมแม็กนะครับในยุคนั้นแหละนะครับ แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เริ่มที่จะมีมาบ้างแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังเข้าถึงได้ยากลำบากอยู่นะครับ ก็เลยใช้สื่อพวกนี้ในการเสพซะมากกว่านะครับ ก็สั่งเอานะครับ สั่งเอานะครับ ก็เรียกว่าเป็นร้านที่เราสั่งประจำมาตั้งแต่ในยุคของตัว รุ่นเก่าๆแล้วนะ ตั้งแต่ยุคของ เพย์ 1อะไรแบบนั้นแหละแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาถึงคิวกับ เพย์ 2กับการสั่งตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้เลยนะครับ ราคาถ้าจำไม่ผิดเลยนะ ทะลุ 20,000 แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่า 20,000 เท่าไหร่ ผมตีไว้ว่าประมาณสัก 25 แหละนะครับ 25 นะครับ ไม่รู้จะโดนโขกไม่โขกไม่รู้นะตอนนั้นก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก็ต้องเอาละนะครับในตอนนั้นถ้าไปเทียบกับราคาทองผมไปดูย้อนหลังนะเพื่อนๆราคาทองเนี่ยรู้สึกประมาณหมื่นนิดๆเองนะหมื่นต้นๆนะครับแล้วราคา Official เนี่ยก็อยู่ประมาณ300เหรียญนะครับ300เหรียญก็เรียกว่าหมื่นประมาณสักหมื่นกลางๆแหละผมว่านะประมาณหมื่นกลางๆแล้วทองคำเนี่ยก็มีราคาบาทหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะไม่ถึงประมาณหมื่นได้นะประมาณหมื่นอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเพื่อนๆก็เรียกว่ามันมีราคาที่ กลับตาลปัตรกันนะเดี๋ยวนี้นะครับทองคำไปเท่าไหร่ละ 30,000 นะครับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 อยู่ประมาณ 18,000 นะครับ 15,000 นะครับกับตัวรุ่นดิจิตอลนะครับราคามันกลับกันแล้วนะครับจะมาบอกว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลแพงเหรอมันก็ไม่น่าจะใช่นะเพื่อนๆนะถ้าเอามาเปรียบเทียบกับ ราคาทองคำนะอันนี้ก็เป็นอะไรเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาให้เพื่อนๆได้รู้กันนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับกับในยุคสมัยนั้นแล้วก็ตัวเกมนะครับที่ผมเองรู้สึกเลยนะว่าเป็นตัวเกมที่ ทำให้ผมรู้สึกชอบและประทับใจแล้วกันก็เรียกว่ามันมีหลายเกมแหละถ้าจะมาพูดในเวลาแค่ประมาณไม่ถึง10นาทีนี้คงจะพูดไม่หมดหรอกนะครับต้องเรียกว่ามาไลฟ์สดกันแบบ non-stop เหมือนกับในคลิปนั้นเลยนะ6ชั่วโมงนะครับอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่วนเวียนเข้ามาเดี๋ยววันไหนเราก็อาจจะได้ มาพูดคุยกันนะครับกับในเกมยุคเก่าๆอย่างตัวเครื่อง PlayStation 2 กันนะครับแบบ non-stop ยาวๆกันเลยนะครับซึ่งถ้าเรามองในตัวเกมในยุค Play 2 เนี่ยต้องบอกนะว่ามันมีภาพกราฟิก ที่กระโดดมาจาก Play 1 เนี่ยอย่างชัดเจน นะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับเรียกว่าถ้าคนไหนที่เล่น Play 1 มาก่อนแล้วอยู่ๆมาเห็นบนจอทีวีนะครับโดยที่ยังไม่เห็นตัวเครื่อง จะต้องหันมามองเลยเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมอะไรวะทำไมภาพมันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นใช่ไหมมันเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับเหลี่ยมอะไรโพลีกอนเนี่ยมันเริ่มหายไปนะครับมันเริ่มมนมากขึ้นนะครับนั่นก็ด้วยเพราะด้วยตัวประสิทธิภาพ ของตัวชิปเซ็ตนะครับเจ้าตัวประมวลผลของทาง โซนี่ที่ร่วมมือกับทางโตชิบ้านะครับกับตัว Emotion Engine นะครับที่เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นกันเลยก็ว่าได้นะครับที่พัฒนาขึ้นมากับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของ Play 2 ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าลองมาเทียบกับในยุคปัจจุบันเนี่ย Play 4 กระโดดมา Play 5 กับบางเกมนะบางคนไปเล่น God of War มานะครับ โอ้โห Horizon มานะครับบนเวอร์ชัน Play 4 Pro พอมาบน Play 5 อาจจะมองว่าเอ๊ะ มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างแบบเห็นอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนมากนะครับมันไม่เหมือนกับในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าเห็นในยุคสมัย Play 1 มา Play 2 เนี่ยชัดเจนเลยนะครับแต่พอมาในยุคสมัยใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้ฮาร์ดแวร์อื่นๆเนี่ยเข้าช่วยในการดึงประสิทธิภาพออกมาให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจอทีวีนะครับระบบเสียงนะครับอะไรต่างๆนะครับแต่สิ่งที่จะเห็นได้ผลชัดเจนเลยกับ Play 5 ก็คือในเรื่องของความเร็วในการโหลดตัวฉากต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเห็นชัดเจนเลยโดยที่ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาในแง่เรื่องของประสิทธิภาพของตัวภาพกราฟิกหรือว่าสีสันเนี่ยอาจจะต้องไปมองตรงเรื่องของตัวจอภาพนะครับจอภาพนะครับอันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของตัว ความรู้สึกนะกับเกมในยุคก่อนกับยุคใหม่ที่ในยุคก่อนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของตัวเกมเนี่ยมันชัดเจนนะครับและตัวเกมที่ผมค่อนข้างที่จะมองว่ามันโดนนะครับมันโดนผมเลยก็คือจะเป็นตัวเกม Sand of the Ender นะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเลยนะเป็นเกมแนว shooting นะครับเป็นหุ่นรบนะครับ ยิงกันนะครับเป็นของค่ายโคนามิที่ทางเฮีย ฮิเดโอะโคจิมะนะครับเป็นคนรังสรรค์ออกมานะครับกับตัวเกมนี้ผมเลยมองว่าโอ้โหมันเฟี้ยวฟ้าวนะครับกับการเคลื่อนไหวของตัวหุ่นนะครับแล้วก็การถล่มเจ้าตัวอาวุธต่างๆใส่เข้าไปเนี่ยแบบโอ้โหมันประทับใจนะสำหรับผมกับเกมนี้นะที่นึกขึ้นมาได้ในตอนนี้แต่มันยังมีอีกหลายเกมนะที่ก็ประทับใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็หยิบเอาตัวเกมที่เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยมันมีเกมนี้อยู่ด้วยก็ลองไปหา ซื้อมาเล่นดูได้นะครับถ้าใครยังมีตัวเครื่องเล่นเกม เพย์ 2อยู่นะเพราะผมไปสะพานเหล็กเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังเห็นคนเอา เพย์ 2เนี่ยไปซ่อมอยู่เลยนะ ยังไปซ่อมอยู่เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในตัวเครื่อง เพย์ 2ที่วางจำหน่ายในยุคนั้นจนมาถึงช่วงสุดท้ายของเขาเนี่ย เขาก็มีตัวยอดวางจำหน่าย อยู่ในระดับ155ล้านเครื่องเลยนะเอาเป็นแบบราคากลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่าบางสื่อบางสำนักเนี่ยก็รวบรวมมา157 158บ้างนะผมก็เอาประมาณ155นะครับ155ล้านเครื่องเพื่อนๆลองคิดดูทั่วทั้งโลกมีเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยที่นั่งเล่นกันอยู่เนี่ยประมาณ100ล้านเครื่องแล้วกันอ่ะ กำลังเล่นร่วมกันทั่วทั้งโลกนะมันเป็นอะไรที่แบบ ว้าวมากนะครับว้าวมากนะครับแล้วก็เป็นตัวยอดวางจำหน่ายที่ยังหาผู้ที่จะมาล้มสถิติตัวนี้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ผมมองว่าไม่แน่อาจจะมีนะครับกับเจ้าตัว Nintendo Switch ของปูนินนะครับที่ตอนนี้ยอดจำหน่ายทั่วโลกอยู่140ล้านเครื่องแล้วนะเพื่อนๆถ้าปูนินเนี่ยยังลากเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเจนเนี้ยออกไปได้อีกสักประมาณ 4-5 ปีเนี่ยมีสิทธิ์นะครับกับตัวเลขที่จะขออีก15ล้านเครื่องแต่ก็ต้องเข็นตัวเกมExclusive ของเขาเนี่ยภาคใหม่ๆเนี่ยออกมา support ทุกๆปีนะทุกๆปีมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มาถล่มด้วยตัวช่วงสุดท้ายด้วยการ dump ราคาเข้าไปอีกรอบหนึ่งรับรองโอ้โห boost เข้าไปแบบชนะแบบเฮลั่นกันทั้งประเทศแน่นอนนะครับผมว่านะครับสำหรับแฟนปูนินนะครับที่เอาชนะ PlayStation ได้สักทีกับตัวยอดวางจำหน่ายนะครับอันนี้ก็เป็นตัว Joy Controller นะครับของตัว Play 2 ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังมีเก็บไว้ก็ลองมาหยิบจับกันดูนะจะได้รำลึกถึงความหลังกันได้นะครับสำหรับในยุคนั้นสำหรับวันนี้ผมเองนะครับก็ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้มีความสุขทุกคนกับการเล่นเกม สวัสดีครับ